สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มาดูนโยบายทางด้านเศรษฐกิจและก็ปากท้องของพรรครวมไทยสร้างชาติกันบ้างนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับพีระพันธุ์เผยรวมไทยสร้างชาติชูนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจและปากท้องคนไทย ใน หลายๆด้าน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้พูดถึง นโยบายในการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากินและก็เรื่องเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน พีระพันธุ์บอกว่าอย่างนี้ครับ พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย เราเห็นความสำคัญของเรื่องความมั่นคงด้านเศรษฐกิจของประชาชนทุกกลุ่ม แต่ละกลุ่มก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป จะต้องมีการวางรากฐานเพื่อให้คนกลุ่มต่างๆเนี่ยสามารถอยู่ต่อไปได้ในภาวะค่าครองชีพในปัจจุบันนี้ โดยต้องหาแนวทางว่าจะทำยังไงจะสามารถลดค่าครองชีพให้กับประชาชนแบบเป็นไปได้ กรณีของพลังงานเนี่ยนะครับ มันมีราคาแพง เรื่องราคาน้ำมันทางพรรคมีแนวคิดอยู่แล้วว่าจะให้มีการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปแบบเสรีได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ราคาน้ำมันในประเทศเนี่ยถูกลงเนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ยเป็นสินค้า commodity หากนำเข้ามาเท่าไหร่ก็เพียงดูว่าจะขายเท่าไหร่ ซึ่งถ้าหากว่าพรรครวมไทยสร้างชาติได้เป็นรัฐบาลเนี่ยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฟฟ้า จะต้องทำตามนโยบายของรัฐอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นค่าไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีการกำหนดราคาให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยหรือว่าเกษตรกรที่ใช้ไฟในการดำเนินชีวิต หรือว่าใช้เพื่อการทำมาหากินเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระและก็ช่วยลดต้นทุนให้ โดยมีการคำนวณมาแล้วนะครับว่าจะอยู่ที่ประมาณยูนิตละสามบาทเก้าสิบสตางค์เป็นนโยบายของรัฐบาลพรรครวมไทยสร้างชาติ เรื่องของบัตรสวัสดิการ plus เนี่ยนะครับ มีความพยายามที่จะเอาบัตรสวัสดิการ plus ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนโยบายการแจกเงินดิจิตอล ปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่ ไม่อยากจะออกมาตอบโต้อยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อถูกถามก็จำเป็นจะต้องตอบแล้วครับว่า ดิจิตอลที่บอกว่าจะแจก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันไม่ใช่เงินจริงนะครับ แต่บัตรสวัสดิการ plus ที่ต่อยอดมาจากบัตรลุงตู่จะได้เดือนละ หนึ่งพัน บาทหนึ่งปีจะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมากกว่าเงินดิจิตอล สองพัน บาท และถ้าสี่ปีเนี่ยก็จะได้ถึง สี่หมื่นแปดพัน บาทซึ่งเป็นเงินจริงๆนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นบัตรที่เป็นหลักประกันได้อีกต่างหากเมื่อเดือดร้อนฉุกเฉินสามารถกู้ยืมเงินจากธนาคารของรัฐได้ถึง หนึ่งหมื่น บาท ถ้ารวมแล้วเนี่ยบัตรนี้จะช่วยเหลือประชาชนได้ถึง สี่หมื่นแปดพัน บาทด้วยกันและที่สำคัญที่สุดคือนี่คือเงินจริงๆที่ประชาชนจะได้รับ นโยบายของพรรคเนี่ยทำตามสิ่งที่เราทำมาแล้ว เวลาเราบริหารประเทศก็จะมีเงินได้ที่ทยอยมาไม่ใช่ไปอยู่ดีๆเนี่ยจะเอาเงินงบประมาณมาทีเดียวทั้งหมดเลยไม่ได้ครับ เราต้องทำให้เป็นไปตามเงื่อนไขเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินการคลังและก็วินัยทางการเงินของประเทศ แปดปีมาแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยวางรากฐานจนมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและระบบการเงินหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงรู้ว่าควรจะทำยังไงต่อไปเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์ด้วย ไม่เสียวินัยทางการเงินการคลังด้วยและไม่กระทบกับภาวะเศรษฐกิจของประเทศด้วยสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องความเชื่อมั่นของต่างชาติที่มีกับค่าเงินบาทและระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยนี่แหละครับ